การปลดปล่อยเสาที่ห้า อาทิตย์ปาดเลือดแห้งกรังที่ไม่ใช่ของเขาออกจากใบหน้าสวมแว่นกลับเข้าที่พิงเสาไม้ต้นที่ห้าอย่างหนักแน่น เขาหยุดหอบหายใจและกระซิบกับสายลมฉันจะไม่หนีฉันจะแก้ไขมัน ในแสงสลัวของห้องใต้หลังคาสมุดบันทึกเก่าของบรรพบุรุษเปิดออกเผยแผนผังบ้านและข้อความโบราณเกี่ยวกับพิธีผูกเรือนอาทิตย์อ่านอย่างรวดเร็วการทำลายไม่ใช่ทางออกการแยกคือการปลดปล่อยพันธนาการ แผนผังบ้านถูกวาดใหม่บนกระดาษอาทิตย์ใช้ปากกาเน้นเส้นรอบเสาต้นที่ห้าอย่างหนักแน่นแผนการคือการถอดถอนอย่างระมัดระวังเขาเริ่มรวบรวมอุปกรณ์ย่อยแม่แรงไฮดรอลิกค้ำยันเหล็กทั้งหมดนี้คือเครื่องมือของสถาปนิกผู้แก้ไข ขณะที่อาทิตย์จะยื่นแม่แรงเข้าไปใต้เสาจู่ๆคานไม้เหนือหัวก็แตกและหล่นลงมาอย่างเฉียดฉิว เงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวที่ปลายห้องโถงคำแก้วฉันมาช่วยเธอหยุดซักเขาตะโกนอย่างโกรธจัด คำแก้วในร่างเงาจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าการขัดขวางเริ่มต้นขึ้น อาทิตย์ใช้เลื่อยตัดฐานเสาต้นที่ห้าอย่างบ้าคลั่งเหงื่อไหลท่วมตัว เลื่อยกรีดไม้ดังลั่นอย่างน่ากลัวบ้านทั้งหลังเริ่มลั่นและสั่นไหวอย่างรุนแรงมือของอาทิตย์เต็มไปด้วยเลือดคำแก้วกระซิบไม่อยู่ที่นี่แต่อาทิตย์ใช้มีดปลายแหลมแกะสลักชื่อคำแก้วและทำลายร่องรอยการผูกมัดทั้งหมดที่โคนเสา ทันใดนั้นความเงียบก็เข้าครอบงำอาทิตย์ทำสำเร็จเสาต้นที่ห้าถูกตัดและแยกออกจากโครงสร้างหลัก ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างช้าๆ เงาของคำแก้วกระซิบเสียงแผ่วเบาขอบคุณก่อนจะสลายหายไปในสายลมอาทิตย์นอนหอบอยู่บนพื้นกอดเสาที่ล้มลงไว้แน่นเขาถอดแว่นออกเช็ดแล้วมองไปที่บ้าน ตัวบ้านยังคงอยู่แต่มีช่องว่างขนาดใหญ่ที่เคยเป็นที่ตั้งของเสาต้นที่ห้าอาทิตย์เขียนบันทึกบรรทัดสุดท้ายในสมุดฉันได้แก้ไขโครงสร้างนี้แล้วแต่ฉันไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่ฉันเคยเชื่อได้อีกต่อไป บ้านไม้เก่ายังคงยืนตระหง่านอยู่พร้อมกับร่องรอยของความเสียหายและช่องว่างขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด